เศรษฐีหาอะไรเศรษฐีน่ะฮะ หาอะไรเศรษฐีนั่นน่ะ มอมแมมหมดเลยเนี่ยไปนู่นไปนู่นไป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  มอมแมมพากันเล่นน้ำมอมแมมไปไปนู่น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 ไป เล่นอะไรกันเมื่อกี้ดูอะไรกันฮะ ฮะ เอาเล่นอะไรเศรษฐีน่ะไปนู่นไปนู่นไปมอมแมมหมดแล้วไป ไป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 ต้องไปเรียกไปต้องเลิกหมดแล้วไป พากันไปเล่นอะไรไปนู่นไปไปนู่นไปไปนู่นไป 0986474222ไอเศรษฐีครับ ลงมาเล่นน้ำมอมแมมเลยเดี๋ยวต้องอาบน้ำเลยเศรษฐีนะเอ้ย ใครพามาเล่นเนี่ยฮะ ริมคลองนะ ได้ประสบการณ์นะหมาธรรมชาติมันครับ 0986474222 ครับ ไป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 พากันไปเร็วลงไปลงไปเร็ว ไปไปนู่นไปไปนู่นไปไปนู่นไปไปเร็วไปนู่นไปไปนู่นไป ไปนู่นไปไปนู่นไปเร็ว 0986474222 ซื้อขายที่ดินเครื่องจักรแมคโคร10 ล้อเคนครับ มา